นี่ ทำบ่
เห็นอยู่ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่นี่ของข้อยนี่ของวินนี่ของข้อยนี่ ของวินชอบตัวของข้อยนี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มืดมืดมืด
<laughs> มืดปะ สบายดี FC ทุกๆท่านเด้
นี่คือลมข้อยนี่ของวินน่ะนี่
อ ว่าจะเป็น FC พังลาวพังไทยและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ my god
โอ้ my god <laughs> นี่กับภาพแม่พี่น้องมาจี้ข้าวจี้
ห้ามมากินกันชุกก่อนไปดูแน่คอยชอบตัวนี่
อุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
บังดูคอยนี่เลยนี่
เด้ยังอยู่
บังดูตัวเลยนี่
จี้ข้าวจี้ให้เด็กน้อยกินเด้อมื้อนี้นะ
วิน น้องเดิน ของวินอันนี้ของวินอันนี้ของ นั่ง
นี่นั่ง
นั่งเลยนั่ง นั่งเลยเฮามูนั่งเลยนั่ง
ไข่ เหลืองแล้วพี่น้องเอ้ยใส่ไข่กับน้ำบัดนี้ ชุกโยนไหม
เขาว่าก้าวได้เหมือบ้านเมื่อวานนี่เขาโจรมาบ่มีมา
มาซิมข้าวจี่ให้พี่น้อง สวยเลยเด้อหนาแล้ว ไปทาแป้งไปทาสติ๊กชื่อเนาะ แซ่บอยู่แล้วพี่น้องเห็นว่าใหม่ไปสิล่ะ สลิงเป็นคนชอบดำเนาะ เห็นบ่แต่ละมือสลิงจะทาสติ๊กเนาะ ทาบ่ทาก็จะเป็นแบบนี้แหละ มื้อนี้อันบอนิกเพิ่นไปเพิ่นดีเองเนาะ เพิ่นสลิงว่า สิไปฮุบเอาเพื่องกันใกล้ๆบ้านนี้เนาะ เพราะว่า ควายเฮาที่เฮามัดนี่เฮาให้กินมื้อละโคนมื้อละโคนมันก็จะเบิดแล้วเนาะพี่น้อง เขาจะไปเอาก่อน ไปเอาเพือกมาเนี่ย อยากนำ วิธีปรุงไข่ชาวลิงอ่ะ ใส่แป้งนัวน้ำปลาน้ำตาลพริกไทยแล้วก็น้ำมันแล้วก็ เบิดเนาะ คือเท่านั้นแหละ ไปไป หานุ่งเครื่องไปเอาเพื่องก่อนเนาะ ไปพ่อกันที่พูดแหละ ไปมัดเฟืองเพื่อพี่น้องหลังจากที่ไม่ได้มัดแต่โดนเนาะหาก็ไปซื้อเสือกทางมา เอ้า <laughs> หายตัว ฮะ
กินน้ำตุ๊กไงนี่
เออ แนมหาเพิ่นไม่เห็นเนาะยันว่า ไม่อยากไปนำเพิ่นอยากไปนำเนาะเฮามัดในบ้านนี่เพื่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ขาด เฮ้ย ได้แล้ว แม่นบ่ ตัวใหญ่บ่
ตายแล้วดิ้นที่ได้แล้วที่ตายแล้ว
เดินไปหากบ มีกี่ตัวแล้ว
ยังไม่ได้ชัก
นั่นกี่ตัวแล้วนะ
เลือก
เออเออ ที่ได้มัดหนึ่งมันง่ายพี่น้องเอ้ย เสือกพังขาดเลยเนาะ ดึงให้ กาสลิงงานมัดแล้วจังจะให้เบิ่งให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเนาะมื้อนี้หา จะได้ก็สิมาแกงหน่อไม้เนาะเพราะว่าสะดอนหาหน่อไม้มาสู่แกงเนาะ มัดบ่ฮอดใส่ซ้ำอาเซินก็อยากเมื่อแหละพ่อพี่น้องเอ้ย
มันได้เลยดิ
มัดเร็วๆมีแต่เฮาจะเอาไปให้ควายเฮาโคตรหนึ่งเนาะมื้อแรงหรือว่านั่นเลยเฮาก็จะมามัดต่อให้พี่น้องเอ้ย แปลว่าเฮาจะมาให้ควายเฮากินแน่นะเฮาก็ได้สองมัดเนาะ เมื่อแล้วก็สิเมื่อ
ไอ้มี่เนี่ยก็ ไอ้มี่เนี่ยก็มือล่ะ
ได้จักโต
ได้ได้
หลาย
ได้เขาโตนี่
ได้หกโต
หนึ่งลายเท่าโตนี่ได้ลาย
ให้หมวกเอกวะ
ชีดมันอ้อแล้วค่ะชีดมันอ้อแล้วค่ะนี่ ได้เอื้อเอื้อมันดังคอยกลางไม่แค่
สมอยอยู่เนาะให้พี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วให้แล้วหน้าแล้วก็สมอยอยู่
ถ้าวินจะมา
เฮาสิเอาไปให้ควายเฮามัดหนึ่งให้พี่น้อง เอามาให้แล้วมัดหนึ่งให้พี่น้อง มาให้เพิ่นกินเนาะ กินเบิดคืนแล้วนะอันนี้ก็กินบ่เบิดดอกให้พี่น้อง หุ่นเอาบ่อน้ำมัน ให้เด้ให้เด้ให้เด้ ให้เด้บ่ได้กินนะ นี่
ใช่ไหม
ปัญหาทำไมถ่าอะไรพี่น้อง
มันไปบ้าน
นี่แม่พี่น้องเอ้ย
จะเบิ่งนั่นนะคะ เบิ่งอะไร
มัดเพื่องกับบ่แล้วเนาะพามาเซียนเปาะหน่อไม้แกงแม่พี่น้อง
เบิ่ งตัวนี้ เบิ่งนี่นี่
เบิ่งตัวละ โอ้ยาวเตเววนี่ใช่
เดี๋ยว
นี่ตัวนี้ โอ้แม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ
นั่ง
นี
นั่ง่
หน่อไม้ยามแรงสำนีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่
ไม่
ตำจะแกงแม่พี่น้อง มาสลิงคอตัวปอกก่อนเนาะนี่ แกงแซ่บๆลงไปพี่น้อง
ก็ ว่าแกไม่เด้อ
เอาว่าไหม
คือได้มาแล้ว
โอลาแล้วยังไม่เห็นตัวเลยค่ะ อ่ะ ป้าก่อน สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าเด้อ เอาว้าว
ว่าเป็น
ว้าวว้าวเวีย ว้าวเป็นละไป
โอ้
<laughs> ซ้ำความ ว้าวบ่เป็นเพิ่นว่า มาเลยเขาจะเปาะหน่อไม้
โอ้เด็กเด็กนักคะแนน
นักคะแนนยัง
นักคะแนนไม่เหลือ น้ำมิดเลย
มีดกำค่อยแล้วจะเล่นมีดนะมีดเข้าเผาได้ยังไป นี่มาสิโชคโคมกระชามกันล่มอีกบางงาง
ยังพูดกับปัดดิปัดดิ ปัดดิ ยัง
โอ้ยเอา มีดบาดมือเลยจะให้เด้อ เดี๋ยวว่าอยากเล่นมีด มืดไปทางนี้พี่น้องเอ้ย
จัก
มืดเนาะมืดกระยามัน
เอาแล้วล่ะ
ได้แล้วโว้ยดูว่าดีมาเด้เนาะตาต่ำกันนั่น ผู้เอาน้ำไม้มาให้กะ ยังคากล่อมลูก <laughs> โมโหแกะเนาะเอามาแล้วกะ คาลูกน้อย
หนึ่ง
ฮะ
แกไม่หนึ่ง ว้า
เอาเลย
เอามาพี่ละแกงมาไง
ช่วย บักใหญ่เลยพี่น้อง
ฟูหลอกไง
บอกน้ำไม้ใหญ่ก่อนยามแรงก็ได้น้ำไม้ใหญ่ น้ำไม้ยังก็
รถชิบล้อเก่งอันนี้เนาะ
น้ำไม้บงหวานบ่
เป็นไงวะ
ในนี่นะเฮือน
โมเมน น้ำไม่ไผบ้าน อู้เห็นว่ากะแกะอะไร โอ้โห
มีดเท้าเข้า
มีครับ
โอ้ยเพลินเน็กก็ไม่เท่าบ่อยากให้เขาเอาออก
มือพากันมา
หรือไม่เรื่องนอกละตอนนั้นเนาะ
มาตลาดโพดเมืองกับพากันเอาแกง แต่อยู่ตลาดโพดนะอยู่ตลาดอันนี้นะตลาดตะวันของขายของปลาเนี่ย ถือกองหนึ่ง10,000นิ้งกองมึงเยอะหนึ่ง สองกอง15ค่ะตัวมือนะฮะไปพากันซื้อต่อซื้อต่อแล้วก็บ่พากันซื้อแล้วมาเอาอยู่เฮือน
วากไง เอาหน้ามาแทะกันดู
เหลือเอามื้อนั่นแหละอันนี้นะ
<laughs>
ฮัลโหล
ฮัลโหล พอเดี๋ยวจะไปต้ม นี่เพื่อนพี่น้องเอ้ยเต็มกระชาม
เบิ่งถ่ายรูปลงสตอรี่กัน
โอ้โห
ถ่ายรูปลงสตอรี่กัน
เต็มกันชามพ่อพี่น้อง มา
เอาไปเมร้านจะบายได้เลย
แซ่บแซ่บนำกันโอ้ยร้านกันนะ ชุบ พ่อแม่พี่น้อง เอาไป มาเด้อมาเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย มาเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บน้ำเอาเซินเนาะ ห้องนะไหม เมื่อกี้นี้เขาตักให้พัวซอดอนเนาะเมื่อกี้นี้ อันนี้คือเขาจะกินเองบัดนี้
นี่คือแสดงกินนะ
<laughs> มาแซ่บๆนำกันพ่อพี่น้อง นอนบ่ลูก
แม่น แม่นยัง
หน่อยเด้อแม่พี่น้อง มีแต่แนวฮ้อน
แซ่บคัก
หึ
แซ่บคักอะไร
แซ่บอยู่ ลิ้นมาดแล้วป่ะนี่ มามีไหมลิ้นมาด
ไม่แล้วไหม แกงไหม
ค่อยถึงบอกหึ
เอามาบัญชีนะ
เงิน
เอาโอน5,000ถอนมา จะได้แวบบ่
ได้
เออไปส่งทางแวบเอาแล้วก็จะส่งโอนมาทางแวบ
เนี่ยส่งมันเลขบัญชีมาก่อนเลย
เออ
นี่สแกนเอาก็ได้แอปนะ
ใช่อันนั้นมันแมงวัน
บัญชี
กูมัวดูแบบไง
คอยไม่เน้นแช่
เสียแจงตาบ่แม่
เจ็บตา
ห้องเซินกระเห็ดอันถนอมสายตาให้มันไม่เยอะนะ มันเป็นเหลืองๆค่ะเนี่ย
ไม่เจ๊
มีให้ ยันเจ็บตา มากินต่อให้พี่น้อง แมวเหมียว <laughs> ออกแอก็เลย น้ำไม่ก็หวานหวาน หืม โดย อ่ะ ไปกันอย่าเจ้ย ไปเอามาทั่วแฮ เห็นปะ <laughs> ไปกว่าคนอยู่ในหันลูก ไปเลย หืม น้ำไม่เท่าเหรอวะ น้ำไม่เท่าแล้วเอาไปลูก เออน้ำมันวิน เหมียวเหมียว หาไป เฮ้ยจะถือไปพู สำหรับคลิปนี้ก็จบสำนี้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลิงบ้านพินเฮ็ดคลิปต่อๆไปแม่พี่น้องเอ้ย พบกันคลิปใหม่